สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยโผล่คอมเมนต์ไมค์ พิรัชต์หลังถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรหลังจากดาราและนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีแถลงเปิดใจทุกดราม่าร้อนโดยเฉพาะปมที่ไมค์ พิรัชต์ฟ้องศาลขอร่วมปกครองน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายด้วยแต่ฝั่งดาราสาวประกาศยืนยันจะขอปกครองลูกเพียงคนเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดไมค์ พิรัชต์ได้โพสต์ไอจีลงรูปคู่กับน้องแม็กซ์เวลล์พร้อมระบุข้อความว่าวันนี้ผมตัดสินใจที่จะถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกันแล้วครับเจตนาที่ขอไปตอนแรกเพียงเพราะไม่อยากจะเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียวแต่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิตลูกและที่สำคัญก็แค่อยากจะมีโอกาสพบปะลูกได้ตามปกติเหมือนคนทั่วๆไปแต่เหมือนเรื่องราวก็ยืดเยื้อและส่งผลกระทบหลายฝ่ายโดยเฉพาะลูกของผมผมสงสารลูกครับที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งที่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในเมื่อทางฝ่ายคุณแม่ของน้องเลือกที่เรียนเองและตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเองโดยไม่ปรึกษาผมผมก็ไม่ขอก้าวก่ายและเคารพการตัดสินใจของพวกเขาวันนี้ผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีของลูกผมเองนะครับและจะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะผมอยากให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาไปถึงลูกชายเพียงคนเดียวของผมครับตอนนี้ขอให้ทุกเรื่องจบเถอะนะครับลูกคงเจ็บปวดถ้าโตมาแล้วต้องเห็นข่าวอะไรพวกนี้สิ่งที่ daddy ตัดสินใจทำในวันนี้ได้แต่หวังว่าแม็กซ์จะเข้าใจเมื่อโตขึ้น daddy ไม่ได้ปล่อยมือและจะไม่มีวันปล่อยมือของแม็กซ์แค่วันนี้ที่เราอาจไม่ได้เจอกันแต่ daddy ยังย้ำคำเดิมที่ตรงนี้เป็นของพี่แม็กซ์เสมอและตลอดไป และทางด้านของหนุ่มกรรชัยก็ได้โผล่เข้ามาให้กำลังใจไมค์ระบุข้อความว่าสู้ต่อไปทาเคชิไอ้มดแดง วี หนึ่ง ของเราขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ